บัดนี้ จักแสดงธรรม เป็นเครื่องอบรมจิต ในเบื้องต้น ก็ขอให้ทุกท่าน ตั้งใจ นอบน้อม พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ ตั้งใจ สำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีล ทำสมาธิในการฟัง เพื่อให้ในปัญญา ในธรรม ในการปฏิบัติ ธรรม อานาปานสติ สมาธิภาวนานั้น พึงทราบ คำว่าภาวนา ซึ่งมีความหมายว่าการปฏิบัติ ทำให้มีขึ้นให้เป็นขึ้น เมื่อใช้กับ การปฏิบัติ อานาปานสติสมาธิ สมาธิที่เกิดจาก อานาปานสติ สติกำหนดลมหายใจเข้าออก ก็มีความหมายว่า ทำ อานาปานสติสมาธิข้อนี้ ให้มีขึ้น ให้เป็นขึ้น ให้มีขึ้น ก็คือให้มี อานาปานสติสมาธิ ให้เป็นขึ้น ก็คือให้เป็น อานาปานสติสมาธิขึ้นมา ดังนี้แหละเรียกว่า อานาปานสติสมาธิภาวนา หรือภาวนา